การขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยผมก็อยู่ในวงการนี้มา อย่างน้อยถ้าปี 40 กว่าๆเนี่ยนะ 42 43 เนี่ยผมว่ามันวนเวียนนะ 20 ปีเนี่ยมันก็วนเวียนอย่างนี้ทุกที มันก็แสดงให้เห็นว่าการเมืองไม่ได้มีอิทธิพลหรือสามารถเข้ามาก้าวก่ายได้ ใช่ไหมครม.มีเพียง วาระรับทราบครม.ไม่มีอำนาจสั่งการเพิ่มค่าจ้างถ้ามีอันนี้เขาก็สั่งการแล้วไม่ต้องกลับมาพิจารณาใหม่เห็นไหมมันสร้างปรากฏการณ์ว่าจากนี้ไปการเมืองเนี่ยถ้าคุณจะหาเสียงเนี่ยคุณเอาเรื่องนี้มาพูดไม่ได้เพราะว่าค่าจ้างอะไรที่มันโด่งเกินไปเนี่ยนะอยู่ดีที่มาที่ไป370
อืม อืม
405 500มันเบิ้ลกันได้หมดอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมพรรคนี้มาได้พรรคก็เบิ้ลไปแล้วประเทศไปถึงตรงไหน
สวัสดีคุณธนิตด้วยนะครับก็อยากจะให้มาพูดคุยในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปรับขึ้น ค่าจ้างขั้นต่ำล่าสุดโอ้โหเห็นการประชุม คณะกรรมการค่าจ้าง ยึดมติเดิมคุณธนิตเล่าเบื้องหลังหน่อยสิครับว่ามันเป็นยังไงอะครับ
ก็เล่าจากที่ฟังเข้ามาอีกทีหนึ่งเพราะว่า ผมก็มี พรรคพวกที่เป็นทั้งฝ่ายลูกจ้างแล้วก็ฝ่ายนายจ้าง อยู่ในนั้นเนี่ยนะครับแล้วก็องค์กรที่ผมสังกัดเนี่ย นะครับสภาองค์กรนายจ้างที่ผมสังกัดเนี่ยก็เป็นหนึ่งไตรภาคีที่นั่งอยู่ในห้องนั้นนั้นก็
ครับ
ก่อนเข้าก็ได้มีโอกาสคุยกันแลกเปลี่ยนกันนะครับแล้วก็ได้ไต่ถามกันก็อย่างนี้ นะครับ ก็เป็นการแสดงจุดยืนนะครับของไตรภาคีที่ชัดเจน นะครับว่าไม่ต้องการให้การเมืองเนี่ยเข้ามาแทรกแซงกลไก ค่าจ้างและก็ที่ต้องแปลกก็คือว่างานนี้เนี่ย ลูกจ้างเนี่ย เอาด้วย ถูกไหมฮะปกติลูกจ้างเนี่ยเขาก็จะมองค่าจ้างสูงเขาก็จะ
ครับ
น่าจะอวยด้วยถูกต้องไหม
อืมอืม
ใช่ไหมฝ่ายรัฐเนี่ย เขาก็ รัฐบาลเนี่ยเขาก็
ครับ
มาจากหน่วยงานรัฐก็ต้องเฮไปตามผู้นำประเทศชี้ว่าเอ้ยมันต่ำนะแต่งวดนี้แปลก
ครับ
นะทั้งนายจ้างลูกจ้างเนี่ยเขาคุยกันก่อนเข้าประชุม
อืม
แล้วเขาตกลงกันว่างานนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับค่าจ้างสูงหรือต่ำแต่มันเกี่ยวว่าไอ้เนี่ยมันเป็นเรื่องกลไกของไตรภาคีเป็นเรื่องของลูกจ้างกับนายจ้าง
ครับ
ใช่ไหม
อืม
การเมืองเนี่ย ไม่ควรที่จะเข้ามาก้าวก่าย
ครับ
งานนี้เนี่ยเขาก็เลยออกมติ ในแต่ที่เราทราบกันดีซึ่ง ทางฝ่ายรัฐเนี่ยเขาก็เตรียมเรื่องสูตร นะ คือผมคิดว่าการปรับค่าจ้างครั้งนี้เนี่ยมันมีความ ต่างไปจากในอดีตนะแต่ก่อนเราพูดมันสูงมันต่ำอะไรลูกจ้างก็ออกมาเถียงอะไรต่างๆแบบนี้เนี่ยแต่พอเราพูดกันถึงที่เรารู้แล้วตอนนี้มันมีสูตรในการคำนวณ
ครับ
เห็นไหม
ครับ
มันมีที่มาที่ไป นะโดยเฉพาะก็ต้อง มันมีกฎหมาย นะมีพระราชบัญญัตินะมีสูตรที่ชัดเจนมีคำนิยาม
อืม
นะเขามีนิยามด้วยนะครับก่อน
ครับ
นะเป็นคู่มือจริงๆในประชุมเนี่ยเขามีคู่มือนะ คู่มือทุกคนเนี่ยจะต้องยึดถือตามนี้เนี่ยนะครับเป็นคู่มือที่ทุกฝ่ายเห็นชอบกันมาก่อนนั้นแล้วเนี่ยนะว่าการปรับค่าจ้างเนี่ยนะเขามีนิยามว่าหมายถึงแรงงานใหม่ แรงงานใหม่เขาก็ขยายว่าหมายคนที่ จบการศึกษาใหม่เข้ามาหรือทำงานมาแล้ว ไม่เกิน1 ปีถือเป็น นะ แรงงานใหม่เห็นไหมนิยามนี่ชัดทีนี้มันก็เลยมาเกี่ยวว่าเฮ้ยแรงงานใหม่เนี่ยเขาก็ขยายไปว่านะค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยจึงต้องให้คนหนึ่งคนสามารถดำรงชีพได้เห็นไหมไอ้ตรงเนี้ยมันก็เลย มาจบสักทีว่าเฮ้ยไอ้ค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกผ่อนบ้านผ่อนรถ อะไรไม่พอเพราะนิยามเนี่ย เขาชัดเจนซึ่งจริงๆมันก็ชัดเจนถึงไม่ต้องเขียนนิยามว่าไอ้ค่าจ้างเนี่ยมันค่าจ้างแรกเข้าสำหรับคนใหม่
ครับ อืม
ใช่ไหม ไม่เกิน1 ปีจบการศึกษาหรือทำงานมาแล้วไม่เกิน1 ปีเกินจาก1 ปีเนี่ย นายจ้างก็ต้องปรับกันไปตามงานของคุณงานที่นี่ไม่ดีคุณก็ออกมันผมเนี่ยพนักงานก็เข้าเข้าออกออกเป็นของธรรมดาเนี่ยนี่จะสิ้นปีคุณก็ต้องมา
ครับ
ดูแล้วคนไหนเก่งคนไหน ที่เราจะต้องเก็บเอาไว้ก็ต้องจ่ายค่าจ้างบางคนนี่เราขึ้นที5,000
<chuckles>
10,000เลยนะเป็นของธรรมดาเลยที่จะ ดึงคนเก่งๆไว้อยู่กับเราเนี่ยเพราะคนเก่งนี่เราหวงมาก ใช่ไหม งั้น
ครับ
แล้วก็บอกว่าหนึ่งคนเลี้ยงตัวเองได้พอเพราะว่าคุณยังหนุ่มอ่ะอายุไม่ถึง25เนี่ยอันนี้ก็เป็นนิยามที่ใช้กันในรอบนี้จะได้ไม่แตกออกไป
อืม ครับ
นะครับแล้วเขาก็บอกเขาก็มีหลักเกณฑ์นะเป็นอยู่ในกฎหมายเป็นพระราชบัญญัติอยู่ในมาตรา 87 ของพรบคุ้มครองแรงงานปี 2560ใช่ไหม
ครับ
บอกว่าเฮ้ยคุณมีหลักเกณฑ์อย่างนี้ต้องใช้สูตรแบบนี้นะคราวนี้ไอ้สูตรที่อันนี้เนี่ยทำให้ คนหนึ่งเนี่ยนะการครั้งนี้เนี่ยการปรับค่าจ้างครั้งนี้เนี่ยมันสร้างปรากฏการณ์ใหม่คือ เราพูดถึงเรื่องสูตรเห็นไหมที่มาที่ไปซึ่งในอดีตเราไม่เคยพูดถึงเลย
ครับ
สองเนี่ย มันก็แสดงให้เห็นว่าการเมืองไม่ได้มีอิทธิพลหรือสามารถเข้ามาก้าวก่ายได้ ใช่ไหมครม.
มีเพียงวาระรับทราบ
ครับ
นะไม่ใช่พิจารณาแล้ว
อืม
ไปออกพระราชกิจจานุเบกษาเห็นไหมแล้วการเมืองเนี่ย ถึงจะมา ให้มีการทบทวนใหม่กรรมการค่าจ้างก็บอกว่ายืนเหมือนเดิมใช่ว่า
ครับ
ครม.ไม่มีอำนาจสั่งการเพิ่มค่าจ้างถ้ามีอันนี้เขาก็สั่งการแล้วไม่ต้องกลับมาพิจารณาใหม่เห็นไหมมันสร้างปรากฏการณ์ว่าจากนี้ไปการเมืองเนี่ยถ้าคุณจะหาเสียงเนี่ยคุณเอาเรื่องนี้มาพูดไม่ได้เพราะประชาชน
อืม
รับรู้แล้ว
อืมอืม
ถูกต้องไหมเพราะแรงงานรับรู้แล้วคุณพูดเนี่ยเฮ้ยคุณทำไม่ได้ด้วยกฎหมายคุณทำไม่ได้อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับพรรคไหน
ครับ ครับ
นะครับแล้วกกต.เองเนี่ย หลังจากเลิกวุ่นเรื่องหาสรรหากรรมการเนี่ยก็ควรมาดูเรื่องนี้ด้วยว่าต่อไปนี้การเมืองพรรคการเมือง ไม่สามารถนำประเด็นเรื่องค่าจ้างขั้นต่ำมาใช้ในการหาเสียงได้เพราะมันขัดกับกฎหมายที่เขาปรากฏอยู่ นะมันจะได้จบสักทีไอ้เรื่องค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยนะจะสูงต่ำไปคุยกันเอง
อืมอืม ครับ
นะครับคราวนี้ไอ้เบื้องหลังเนี่ย เขาก็มีการเอาสูตรใหม่เข้ามา
ครับ
นะกรรมการค่าจ้างเอาสูตรเนี่ยมาจากไหนคือสูตรค่าจ้างที่ใช้อยู่เนี่ยนะครับก็คือเรื่องของเขาก็เอาอัตราปัจจุบันค่าจ้างปัจจุบันนะครับคูณด้วย1แล้วก็ บวกด้วยผลรวมนะครับของเขาเรียกว่าค่า L จังหวัดก็คืออัตราสมทบของแรงงานนะครับคูณด้วยอัตราแรกอัตราเปลี่ยนแปลงของผลิตภาพแรงงานย้อนหลัง5ปีนะแล้วก็บวกด้วย
ครับ
เงินเฟ้อเฉลี่ย5ปีแล้วก็บวกด้วยอะไรนะ ตัวแปรเชิงคุณภาพก็เรื่องของ GPP GDP ก็ว่ากันไปอันนี้คือสูตร
ของจังหวัดอืมอืม
นะ เป็นสูตรนะคราวนี้ไอ้สูตรที่เนี้ยมันก็ต้องมีตัวเลขไปหยอด ที่มาของสูตรนะไอ้ตัวเลขพวกนี้เนี่ย
ครับ
ผลิตภาพอย่างที่ผมบอกว่าค่า L จังหวัดหรืออัตราสมทบของแรงงานเนี่ยมันคือ labor contribute เนี่ยนะครับเขาก็เอาตัว GPP จังหวัด GPP จังหวัดก็คืออัตราการขยายตัวของเขาเรียกนะ GDP ในภาคจังหวัดเนี่ยใช่ไหม
ของจังหวัด ครับผม
ใช่ไหม เข้ามาอันนี้ถึงมีประเด็นไงบอกว่าเฮ้ยคุณใช้ตัวเลข GDP ในช่วง โควิดเนี่ยไอ้ GDP
แค่2 ปีใช่ไหมฮะอ่าฮะ
ช่วงนั้นมันติดลบ
อืมอืมอืม
ปี 63มันติดลบใช่ไหมก็เลยเป็นที่มา ที่ตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่าเขาบอกว่าอันนี้เขาใช้ค่า5ปี
ครับ
มาเฉลี่ยไอ้ถ้าเราไปเลือกเอาปีที่มันดีๆนายจ้างเขาก็ชี้มั่งสิเอางั้นคุณไปเอาเงินเฟ้อ
อืม
ปี65มันต้องตัดด้วยเงินเฟ้อปี65น้ำมันมันแพงใช่ไหมปีที่แล้วสงคราม
ครับ
ยูเครนมันทำให้น้ำมันพุ่งสูงเงินเฟ้อมันก็เลยขึ้นไปถึง 6% นายจ้างก็บอกเอ้าถ้าคุณเอาอย่างนี้คุณก็ต้องมาปรับลดเงินเฟ้อด้วยเอาปีนี้มันยุ่งนะฮะมันยุ่งเขาเลยบอกว่าไอ้ค่าเฉลี่ย5ปีเนี่ยมันดีอยู่แล้ว
ครับ
นะไอ้ที่ผมพูดเนี่ยพยายามเห็นว่าไอ้สูตรเนี่ยมันก็พูดยากอยู่แล้วไอ้ตัวข้อมูลพวกนี้ก็มาจากหน่วยงานรัฐหมดนะ มาจากธนาคารแห่งประเทศไทย
อืม
เงินเฟ้อของสภาไอของกระทรวงพาณิชย์
กระทรวงพาณิชย์
นะ EPP ของสภาพัฒน์อะไรอย่างนี้เนี่ย
อ่าครับ
เป็นตัวเลขของหน่วยรัฐหมดคราวนี้ไอ้ที่เขาชงเข้ามาในห้องประชุมตอนนั้นเนี่ยอันนี้เบื้องหลังเขาก็เลยไม่เอา
ครับ
นะไม่เอานะก็มีความพยายามบอกเอางั้นก็ไปประชุมอาทิตย์หน้าได้ไหมใช่ไหม
อืม อืมอืมอืม
ใช่ไหมมาดูสูตรนี้กันแล้วก็อาทิตย์หน้ามาประชุมก็จบเลยได้ไหมนายพวกไตรภาคีเขาก็ ไม่ยอม
ครับ
ไม่ยอมนะก็เลยออกมาว่า ก็ได้อัตราค่าจ้างยังคงเดิมแต่ว่าเนื่องจาก
ครับ
เขามีการนำสูตรเข้ามาแล้วก็บอกไอ้สูตรเก่ามันไม่ถูกต้องวิชาการอะไรพวกนี้แต่อย่าลืมนะไอ้สูตรพวกนี้ ไอ้คนที่เขาทำมันจากหน่วยงานรัฐที่ผมบอกเลยนะระดับชาติทั้งนั้นเลยนะแล้วก็มี
อืมอืม อืมอืม
ระดับคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์ของธรรมศาสตร์เนี่ยเป็นกรรมการด้วยเนี่ยใช่ไหมคุณบอกว่าขาดหลักวิชาการนี่ธรรมศาสตร์เสียชื่อเลยนะใช่ไหมก็แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเขาบอกว่า
ครับ อืม
ทางกระทรวงแรงงานเขาบอกก็จะไปตั้งอะไรก็อนุพิจารณา
หลักสูตรใช่ไหมครับอืม
สูตรใหม่ ในวันที่ 17 มกราแต่ว่าเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างสูตรให้ฟังเนี่ยแค่ฟังก็เหนื่อยแล้วนะ
ครับ
มันไม่จบหรอกครับ
เออใช่ใช่
ไม่จบหรอกครับมันหลายรอบแล้วก็ออกมาแล้วก็ไม่รู้ว่าไตรภาคีเขา
อืม
yes หรือเปล่าเพราะไตรภาคีเขาต้อง yes ด้วย ใช่ไหมเขาอาจจะเอาแบบเอาสูตรเก่าก็ได้หรือสูตรใหม่ก็ได้
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นข้างหลังจริงๆก็ยังมีอีกเยอะนะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย
ครับ อืมอืม
ก็มีการพูดถึงว่ามันค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยนอกจากกระจายจังหวัดแล้วมันควรจะเป็นอำเภอมั้งอะไรเนี่ยก็ผม
อ๋อครับ
ที่ประชุมเขาบอกว่าอย่าไปเอาถึงขนาดท้องถิ่นเลยนะเอาแค่นี้ก็ยุ่งแล้ว
อืมอืม
นะครับ ส่วนทางคือเรื่องนี้นะว่าค่าจ้างขั้นต่ำมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ย คือมันไม่ใช่เรื่องใครชนะหรือเอาแพ้เอาชนะกันอย่าลืมมันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ นะคือถ้าออกมาในแนวที่ว่า นะ คือเข้าใจได้อะรัฐบาลพรรคการเมืองเขาก็หาเสียงพอเป็นรัฐบาลเขาก็ต้องทำอย่างที่เขา หาเสียงแต่ว่าคุณทำเต็มที่แล้วไงคุณผลักดันแล้ว
อืม
สองรอบแล้วแต่ว่ามันไม่ใช่อำนาจของคุณมันเป็นไตรภาคี
ครับ
พรรคการเมืองก็ควรจะ ก็บอกได้ว่าฉันทำเต็มที่แล้วใช่ไหม
อืมอืม
นะแล้วมันเรื่องนี้เนี่ย ก็ควรที่จะถือเป็นบรรทัดฐานได้ว่า พรรคการเมืองไม่ต้องมาเกี่ยวเพราะว่ามันไม่ได้ทำให้เกิดการได้การเสียแล้วเพราะว่าคุณหาเสียงเรื่องค่าจ้างไม่ได้ไอ้ตรงนี้สำคัญนะเพราะว่า
ครับ
มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยกกตเนี่ยต้องฝากไปด้วยนะครับว่าประเด็นเนี้ยคุณจะต้องมากำหนดเลยแล้วเรื่องนี้ได้จบสักทีว่าเฮ้ยค่าจ้างขั้นต่ำคุณเอาไป หาเสียงไม่ได้เพราะคุณไม่มีอำนาจการเมืองไม่มีอำนาจจะขึ้นนะยกเว้นคุณต้องไปบอกว่าเอ้ยคุณจะไปแก้กฎหมายอันนี้อีกเรื่องหนึ่งแต่อันนั้นมันก็เกินไปนะเพราะว่าค่าจ้างอะไรที่มันโด่งเกินไปเนี่ยนะอยู่ดีที่มาที่ไป370
ครับ อืม
405 500มันเบิ้ลกันได้หมดอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมพรรคนี้มาได้พรรคก็เบิ้ลไปแล้วประเทศไปถึงตรงไหนใช่ไหมมันก็แล้วก็ค่าจ้างถ้ามันสูงเกินไปเนี่ย จะไปฝันหวานจะไปมองไอ้ที่มันเป็นผมว่าอะไรที่มันดีไปหมดเนี่ยเมืองไทยเราเปลือกเนี่ยมันเป็นดิจิตอลแต่คุณดูไส้ในนะเราจะเป็นอุตสาหกรรมทอผ้าอุตสาหกรรมทำปลากระป๋องทำรองเท้า
ครับ
นะหรือแม้แต่ไอ้อุตสาหกรรม เครื่องอะไรนะไอ้อุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับยานยนต์เนี่ยไอ้ตัวยานยนต์เนี่ย robotic หมด
อืม
เครื่อง
ครับ
เป็นหุ่นยนต์หมดแต่ไอ้ที่ไปอยู่กลางน้ำปลายน้ำเนี่ยมันใช้มือทำหมดนะทั้งมือกลึงมีอะไรเครื่องจักรเนี่ยคือผมจะบอกว่า2 ใน 3ของอุตสาหกรรมเราเนี่ยมันเป็นอุตสาหกรรมที่ใช้คน ใช่ไหมฉะนั้นเราก็ยังไม่ได้แข่งขัน
ครับ
กับเกาหลีกับค่าจ้างเนี่ยเท่ากับเกาหลีสิงคโปร์เพราะผมไปออกรายการแบบเนี้ยพอดีฝ่ายลูกจ้างบอกทำไมคุณไม่จ่ายเงินเท่ากับสิงคโปร์ทำไมคุณไม่จ่ายเท่ากับ เกาหลีใต้อย่างเงี้ยที่การเมืองต้องทำความอธิบายว่าบ้านเราเนี่ยมัน เรายังขายของอย่างนี้อยู่อะขายข้าวเป็นตันๆนะพูดกันเป็นตันนะกรีดยางจนไม่มีพม่าเขามันจะกรีดแล้วคุณยังนะจะส่งออกยาง
ครับ
แข่งเงี้ยนะคนก็ไม่มีคนเกิดก็น้อยลงใช่ไหมเรามันต้องไปสู่อุตสาหกรรมที่มันเป็นผิดน้อยแต่มัน มีอะไรนะมันแพงอ่ะพูดง่ายๆมือถือเครื่องเดียวเนี่ยนะส่งข้าวได้ตู้หนึ่งเลยนะบางทีใช่ไหมตู้คอนเทนเนอร์หนึ่งเลยเนี่ย
อืมอืม ครับ
นะถ้าอย่างนี้เนี่ยค่าแรงเขาก็จะขึ้นเอง โดยอัตโนมัติแล้วอุตสาหกรรมไหนไปไม่ได้คุณก็พาเขาไปอยู่เมืองนอก อุตสาหกรรมไหนที่ต้องอยู่ในเมืองไทย มันต้องใช้เทคโนโลยีรัฐบาลก็ต้องมีกองทุนสนับสนุนเรื่องให้ใช้เทคโนโลยีเพราะว่าพวกเล็กๆตัวเล็กตัวน้อย SME เนี่ยคุณไปขอเงินแบงก์ไปซื้อเครื่องอะไรนะเครื่อง depallet อะเครื่องวางสินค้าบนพาเลทอัตโนมัติเนี่ยใช่ไหม
อืมอืม ครับ
หรือคุณจะไปซื้อเครื่องทุ่นแรงสายพานสายลำเลียงเนี่ยบางทีมันไปขอเงินแบงก์ไม่ได้แต่ไปเอาเงินกองทุนได้ไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้นละเอียดก็ไปว่ากันคือต้องมีอย่างนี้ไม่ใช่เราพูดแต่เรื่องเอาค่าแรงเมืองไทยเนี่ยผมว่านะ มันต้องหลุดจากเรื่องค่าจ้างขั้นต่ำไม่งั้นเราไปไหนไม่รอดหรอกแล้วก็
ครับ อืม
พวกฝ่ายแรงงานที่ออกมาเยอะๆเนี่ยคุณต้องเข้าใจก่อนนะค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยเขาหมายถึงว่าดูแลคนเปราะบาง นะคนที่กฎหมายต้องคุ้มครองพวกแรงงานแรกเข้าอย่างเมื่อกี้เนี่ย การศึกษาไม่มีนะไม่มีการศึกษาเลยหูหนวกตาบอดพิการคนต่างด้าวคนชราคนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยห้ามจ้างต่ำกว่านี้
ครับ
เขาคุ้มครองไอ้คุณก็ไปเอาไปบอกเลยไอ้นี่มันต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงอะไรมันเราต้องแยกและอีกแบบหนึ่งเนี่ยเรามีค่าจ้างตามฝีมือแรงงาน
อืม ครับ
รู้สึกตอนนี้มี200ผมจำไม่ได้นะ219อาชีพ พวกเนี้ย มันสูงกว่ามันเขาสูงกว่าค่าจ้างขั้นต่ำนะ
ประมาณ 800 เลยใช่ไหมฮะ
บางอาชีพเนี่ยค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ย900ละอันนี้คุณก็ต้องสนับสนุนเขา
อ๋อครับ
ใช่ไหมว่าใครอยากได้ค่าจ้างสูงๆคุณต้องไปสอบเทียบให้ได้ ใช่ไหมแล้วก็มาหางานใครรับงานคนที่เขามีวุฒิแบบนี้ก็ห้ามจ้างต่ำกว่านี้ผมคิดว่าถ้าแบบนี้เนี่ยมันไปด้วยกันได้เพราะว่าจ้างสูงแต่ผลิตภาพแรงงาน
ครับ
ก็สูงเมื่อวานคุยกันในองค์กรนายจ้างตอนเราสมัยก่อนเนี่ยค่าจ้าง 200-300นะไม่ถึง300ก็ผิดผ้าได้วันละโหลสมมตินะ วันนี้เนี่ย
ครับ
จะ400กว่าบาทแล้วเนี่ยใช่ไหมเขาจ้างจริง400กว่าบาทเขาก็ยังผิดได้
อืมอืมอืม
ในจำนวนเท่าเดิมอ่ะต้นทุนมันก็สูงขึ้นเห็นไหมก็ยังคุยกันแบบนี้อันนี้เราเรียกว่าผิดภาพแรงงานนะครับคือผมกำลังบอกว่าวันนี้เนี่ยเราต้องออกจากค่าจ้างขั้นต่ำแล้วเคสเนี้ยไม่ใช่เรื่องที่
ครับ
มันมีการเสียหน้าเสียอะไรกันมันเป็นเรื่องที่ มันเป็นเรื่องของกรรมการค่าจ้างเขาก็จบแล้วการเมืองก็จะได้อย่ามายุ่งไม่ว่าพรรคไหนอย่ามายุ่งเท่านั้นเองแหละครับ
อืมอืมครับผมคุณธนิตแล้ว ที่เขาตั้ง คณะอนุกรรมการขึ้นมาดูสูตรเนี่ยมันจะกดดันแค่ไหนครับคุณธนิต ในเรื่องของการที่ดูค่าจ้าง
ไม่คุยแล้วว่าผมว่าคงไม่กดดันอ่ะ
อืม
ไม่กดดันหรอกเพราะว่าหนึ่งเขามายื่นให้แล้วไม่ใช่มาเพิ่ง <laughs> ในวันประชุมเนี่ยเขาใส่ผ่านมาเรียบร้อยมีตัวเงินให้เสร็จเรียบร้อยด้วยต้องขึ้นเท่านี้เท่านี้ใช่ไหมนั้นมันไม่ได้กดดันเพียงแต่ว่า
อืม ครับ
เขาบอกว่ามันไม่ใช่วันที่จะคุยเรื่องสูตรเนี่ยคุณต้องไปตั้งอนุกรรมการอนุกรรมไอมาพิจารณาสูตรมันเป็นที่มาของว่าพอจบเรื่องค่าจ้างเสร็จเขาก็เลยบอกว่างั้นเอาเรื่องเนี้ยไปพิจารณาในวันที่17มกราคมใช่ไหมแต่ว่าถึงที่ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้สูตรอะมันก็ซับซ้อนมีสมการมีอะไรกันมันไม่จบง่ายๆที่มาที่ไปตัดตัวเลขนี้ตัดตัวเลขนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คงคุยกันยาวและสำคัญก็คือว่าอนุที่ออกมาแล้วเนี่ยไตรภาคีเขาต้องสแตมป์ไอ้ส่วนที่จะมาบอกว่าเฮ้ยคุณจะปรับ
อืม ครับ ต้องใช้เวลาอีกเนอะอืมอืมอืม ครับ
เขาได้สูตรใหม่คุณจะปรับค่าจ้างใหม่ ผมว่ามันคนละเรื่องนะ
อ๋อครับ
มันคนละเรื่องมันคนละเรื่องไม่ควรจะไปเอาชนะเอาอะไรกันตรงที่ตรงนี้
อ่าฮะ อืมครับเมื่อวานเนี่ยโฆษกรัฐบาลออกมาพูดเลยครับคุณธนิตบอกว่าเดี๋ยวปีหน้าเนี่ย
ครับ
ค่าแรงอาจจะขึ้นได้สองครั้งเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้ คุณธนิตมองยังไงอะครับ
คือหนึ่งเนี่ยผมจะบอกว่าอย่าไปเอาชนะกันใช่ไหมเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของไตรภาคีเขามันก็ชัดด้วยกฎหมายอยู่แล้วนะส่วนคุณจะมีสูตรไอ้สูตรได้มาแล้วเนี่ยก็ไปใช้ในคราวหน้าถูกต้องไหม
ครับ อืม
ใช่ไหมไม่จำเป็นว่าแหมคุณเสียหน้าครั้งนี้มันไม่เรื่องเขาจะเสียหน้าไม่เรื่องของกฎหมาย
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็เป็นเรื่องที่ว่าไม่ใช่พรรคคุณเดียวเพราะว่ามันก็ห้ามทุกพรรคด้วย
อืมอืม
ใช่ไหมห้ามทุกพรรคด้วยมันจะได้ไม่เอาประเด็นนี้มาหาเสียงเพราะว่าไม่งั้นเศรษฐกิจของเราเนี่ยเราจะแข่งขันไม่ได้อันนี้เราต้องเข้าใจนะไตรภาคีเนี่ยเขามีองค์กรลูกจ้างด้วยใช่ไหมอยู่ในนั้นด้วยเขาไม่เอาอ่ะก็เหมือนท่านสสอ่ะ
ครับ ครับ
นะท่านมาจากประชาชนประชาชนเขาบอกเขาไม่เอาอย่างนี้แล้วท่านจะไปทำทำไมอันนี้มันก็เหมือนกัน ไตรภาคีเนี่ยเขามีผู้แทนองค์กรลูกจ้างอยู่ในนั้นด้วย 5 คน
ครับ
แม้แต่ลูกจ้างเขายังไม่เอาแล้วท่าน จะเอาทำไมอ่ะฝ่ายลูกจ้างเนี่ยเขาเซโนแล้วเพราะว่าเขาบอกว่าคุณอย่ามาก้าวก่าย ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้า
อืม
คุณได้สูตรใหม่แล้วก็เป็นเรื่องของอนาคตว่าสูตรใหม่เราจะใช้ประกาศมีผลแล้วนะถ้าการเลือกตั้งการไหนนะปรับค่าจ้างครั้งต่อไปก็ต้องใช้สูตรนี้เพราะว่ามันต้องบรรจุไว้ ในกฎหมายหรือหลักเกณฑ์ในการปรับค่าจ้างก็เท่านั้นน่ะส่วนมันจะขึ้น2
ครับ
ปี3 ปีมันก็ต้องดูว่าไอ้ปีนี้ เงินเฟ้อมันขึ้น 1.4% แม็กซิมัมนะปีนี้นะไอ้ปีหน้ามันก็จะต่ำกว่าปีนี้
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็ต้องเหตุผลว่าทำไมคุณต้องปรับ2 รอบ3 รอบ
อืมอืมอืม
ใช่ไหม ใช่ไหมมันก็ต้องมีเหตุผล
อืมต้องมีเหตุผลที่มันชัดเจนนะ
นะไม่งั้นจะกลายเป็นว่าคุณจะเอาชนะ ไม่งั้นคุณจะเอาชนะซึ่งมันไม่เรื่องเอาแพ้เอาชนะกัน
ครับผมอืมครับเห็นคุณอนิตพูดเรื่องของกกต อยากให้ย้ำตรงนี้สักนิดนึงว่าประเด็นนี้เป็นยังไงครับถ้าอยากจะให้กกตก็กำหนดอะไรให้ชัดเจนเลยไหมให้พรรคการเมืองอย่าหาเสียงเรื่องนี้เลย
เรื่องนี้ถ้าเราปล่อยไปเนี่ยนะครับ คือเงินดิจิตอลหรือว่าคุณจะไปออกมาตรการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นเงินของรัฐ คุณจะไปกู้มาออกพันธบัตรหรือจะกู้ได้ไม่ได้อันนั้นเป็นเรื่องของรัฐแต่เรื่องค่าจ้างเนี่ยคนจ่ายก็เป็นเอกชนเวลามองเอกชนคุณก็ต้องมองว่าเขามีตั้งแต่ตัวเล็กๆไปถึงตัวใหญ่ นะครับบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักเรามีสถานประกอบการทั่วประเทศเนี่ยประมาณ
ครับ
870,000 กว่าแห่ง
อืม
870,000 กว่าแห่งนะที่จดทะเบียน กับกระทรวงพาณิชย์เนี่ยแต่เรามีบริษัทหลักทรัพย์
ครับ
อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยพันไม่เกิน1,500 แห่งนะ รู้สึกจะ
อืม
1,200ด้วยประมาณ 1,500 กับบริษัทเท่านั้นที่เป็นบริษัทหลักทรัพย์คือเราบอกว่าไอ้บริษัทใหญ่ๆในประเทศไทยเนี่ยมันมีแค่นี้ ใช่ไหมมันมีแค่นี้ไอ้ที่เหลืออยู่90
ครับ
กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมากกว่า 90% เนี่ยมันเป็นตัวเล็กตัวน้อย ที่เขายังแล้วก็ยังอยู่ในอุตสาหกรรมหรือบริการที่มันใช้คนเยอะๆแล้วก็มีคนต่างด้าว
ครับ
มาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเพราะฉะนั้น กกต.เองเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องของเศรษฐกิจอาจจะทำไปเป็นสาเหตุที่ให้ ไปผลกระทบต่อเศรษฐกิจ ใช่ไหมความมั่นคงเศรษฐกิจแล้วก็มั่นคงของประเทศเนี่ยมันจึงไม่ควรไม่ต้องประกาศว่าไม่ห้ามพรรคการเมืองใช้เรื่องค่าจ้างเป็นนโยบายหาเสียง
อืม
ใช่ไหมมันที่จบไป ถ้าคุณเอานี้มาก็ถือว่าผิดของกกต.คุณจะยุบพรรคยุบอะไรก็เรื่องของคุณแหละแต่ต่อไปนี้
ครับ
เรื่องค่าจ้างเป็นนโยบายแบบการตลาด นะเพราะตรงนี้มันชัดเนื่องจากมันมีกฎหมายของเขามีกรรมการไตรภาคีมีอะไรแล้วคุณจะไปยุ่งกับเขาทำไมแล้วคุณยุ่งเนี่ยคุณอย่าลืมว่า รัฐบาลที่อยู่วันนี้เนี่ยก็ไม่จะบอกว่าคุณจะอยู่ได้เป็น10 ปี นะมันคงไม่มีน้อยมากที่จะเกิดจากรัฐบาลบิ๊กตู่ นะที่ได้ 8-9 ปีก่อนหน้าบิ๊กตู่ก็ท่านเปรมใช่ไหมมันน้อยมากเราดูส่วนใหญ่แล้ว average เนี่ย2 ปี3 ปีก็ไปแล้วใช่ไหมนี่เวลาไปแล้วเนี่ย อีกพรรคหนึ่งเนี่ยเขาก็มาหาเสียงแบบคุณแต่เขาเบิ้ล2 เท่าของคุณเป็น800ใช่ไหมอีกพรรคหนึ่งเขาก็เบิ้ลด้วยเพราะกกต.ไม่ทำอะไร
ครับ
นะแล้วคุณนึกภาพว่าประเทศไทยเราจะเป็นยังไง ใช่ไหมค่าจ้างของเราสูงจนการแข่งขันเนี่ยเราแข่งขันไม่ได้ส่งออกไม่ได้อะไรต่างๆไม่ได้เนี่ยเศรษฐกิจเราก็พังนะ
อืม
ที่ตรงเนี้ยผมคิดว่ากกตเนี่ยต้องมาดูประเด็นนี้นะครับเพราะว่ามันมีความชัดเจนแล้วว่าเรื่องนี้ ไม่ใช่ ที่พรรคการเมืองจะใช้ในการหาเสียงอันนี้เราไม่ได้ว่าพรรคไหนนะเราพูดถึงภาพกว้างๆครับ
ครับ ครับผมให้คุณธนิตทิ้งท้ายนิดนึงครับมีเวลาเหลืออีกสักนิดหนึ่งนะครับว่าเรื่องของการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนะครับในมุมมองของนายจ้างมองยังไงทิ้งท้ายสั้นๆ
การขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยผมก็อยู่ในวงการนี้มา อย่างน้อยถ้าปี 40 กว่าๆเนี่ยนะ 42 43 เนี่ย ผมว่ามันวนเวียนนะ20 ปีเนี่ยมันก็วนเวียนอย่างนี้ทุกที นะขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำก็จะมาบอกว่าการเมืองก็พยายามเข้ามาแทรกแซง นะ ลูกจ้างที่ไม่อยู่ในไตรภาคีก็มาโวยวายอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยผมคิดว่า มันเมืองไทยอ่ะมันติดหล่มเรื่องค่าจ้างขั้นต่ำซึ่งเราเป็นประเทศระดับไทยแลนด์แล้วเนี่ย มันควรจะหลุดแล้วเนี่ยไม่ใช่บอกว่าไม่มีค่าจ้างขั้นต่ำค่าจ้างขั้นต่ำให้เรารับรู้ นะว่ามันเป็นการคุ้มครองคนเปราะบาง คนไทยเนี่ยอัตราการว่างงานของเราเนี่ยต่ำมาก 0.8% ใช่ไหมถือว่าเป็นคนว่าแทบจะไม่มีการว่างงานดังนั้นมันมีการแข่งขันกันในเรื่องของค่าจ้างในสถานประกอบการอยู่แล้วที่จะรักษาคนเอาไว้นะคนล่างๆเนี่ยไม่มีจนคุณต้องเอา เมียนมาเข้ามานะบางคนบ่นพูดก็ไม่รู้เรื่องนะทำอะไรก็ไม่เป็นแต่ก็ต้องใช้เขาเพราะเราไม่มีคนเห็นไหมเพราะฉะนั้น
ครับ
ถ้าจะฝากไปประเด็นเนี้ยก็คือข้อสังเกตเนี่ยคือเราต้องหลุดจากค่าจ้างแต่ผมบอกแล้วว่าไม่ใช่บอกว่าค่าจ้างไม่มีแต่ให้เป็นการรับรู้องค์กรแรงงานจะเป็นองค์กรไหนก็แล้วแต่เนี่ยให้รับรู้ว่าอันนี้เมืองไทยเรา ถือว่าค่าจ้างขั้นต่ำคุ้มครองคนเปราะบาง ไม่ได้คุ้มครองคนทั้งที่แข็งแรงเพราะว่ามันไปอีกแบบหนึ่งแล้วนะคือถ้าเราแยกแบบนี้เนี่ยมันจะได้พูดเรื่องทันทีไอ้เหลื่อมลงเหลื่อมล้ำอะไรกันเนี่ยนะแล้วก็ค่าจ้างทั้งประเทศเนี่ยมันเท่ากันไม่ได้
ครับ อืม
ใช่ไหมเพราะว่ามันคนที่จังหวัดไกลๆเขาก็เสียเปรียบลงทุนก็จะไม่มีการจ้างงานก็จะไม่เกิดขึ้นนะมันไม่ใช่
ครับ อืม
ทั่วโลกเกือบทั่วโลกเนี่ยเขาค่าจ้างเนี่ยเขาแตกต่างกันแต่ละพื้นที่จีนเนี่ยเป็นสังคมนิยมเต็มตัวเลยแต่ละมณฑลก็ต่างกันในมณฑลเดียวกันก็ยังมีค่าจ้างที่ต่างกันแม้แต่ในสหรัฐอเมริกานะครับเมืองเสรีค่าจ้างก็ต่างกัน นะเพราะฉะนั้นเราต้องหลุดผมกำลังบอกว่าฝากไปเถอะการเมืองต้องอย่าเข้ามาแล้ว อัตราค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยมันต้องปลอดการเมืองแล้วก็อย่างที่ผมบอกคนไทยเรา หลุดแล้วได้นะเราเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วถ้าเรายังติดลมนะ ว่าอยู่ในค่าจ้างขั้นต่ำคุยกันไม่จบสักทีเนี่ยผมคิดว่า เราก็ไม่ไปไหนนะครับฝากไว้แค่นี้
ครับผม ได้ครับขอบคุณคุณธนิตมากๆนะครับให้เกียรติมาคุยกันนะครับมีโอกาสเดี๋ยวจะขอ
ครับครับครับ
รบกวนอีก
ครับ
ขอบคุณมากๆครับผม
ได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ